สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องกีตาร์วันละคอร์ด วันนี้เราจะมาสอนคอร์ดที่มีชื่อว่า C on E คอร์ด C on E จับยังไงนะครับ มาเริ่มกันเลย เริ่มที่นิ้วชี้นะครับ กดไปที่ช่องที่ 1 สายที่ 2 1 2 ต่อไปนิ้วกลางกดไปที่ช่องที่ 2 1 2 สายที่ 4 1 2 3 4 ไปนิ้วนางกดไปที่ช่องที่ 3 1 2 3 ในสายที่ 5 1 2 3 4 5นี้จะ on E แล้วต้องดีดคอร์ดทั้งหมด 6 สายนะครับ โดยเน้นสายที่ 6 อันนี้ ให้ดีโดนสาย 6 เยอะๆนะครับ สายบนสุดเยอะๆ จะเสียงคอร์ด C on E นะครับ โอเค ขอขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ